Kondosan.
มันเป็นวันที่ในไร่สดใสมาก และหมาป่าออกไปตกปลา
ฉันจะทำปลาย่างตอนมื้อเที่ยง และก็ จะต้องทำซุปปลากินตอนมื้อค่ำแหมเฮ้ยคิดแล้วก็สุดยอดเลย
ทันใดนั้นเขาก็ตกใจเพราะเสียงการต่อสู้ที่มาจากในป่า
เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะมันไม่ใช่เสียงที่ฉันเคยได้ยินมาก่อนเลยนะเนี่ยนะ
เสียงดังสะท้อนผ่านป่าอีกครั้ง
เออ มันไม่ใช่เสียงพวกหมีหรือว่าสิงโตนี่นา อยู่ให้ห่างไว้ก่อนดีกว่าปลอดภัยไว้ก่อน
เสียงทำให้หมาป่ากลัวแต่ก็อารมณ์เสียด้วย
หรือว่าจะเป็นเสือที่บาดเจ็บกันนะ
ด้วยความกระวนกระวายหมาป่าเดินตรงไปที่เสียงเขาเดินใกล้เข้าไปใกล้เข้าไป
นั่นอะไรอ่ะลูกวัวอย่างนั้นเหรอ ไงยายหนูเธอพลาดตกหลุมอย่างนั้นเหรอฮะ แล้วแม่เธอล่ะไปไหน นี่ เกาะไว้ก่อนนะเกาะไว้ก่อนฉันจะเข้าไปหาเอง อึ๊บ เอ้ยอึ๊บเอาเธอนี่หนักหน้าดูเลยฮะแต่ไม่ต้องกลัวนะ ช่วยฉันดึงหน่อยเอาเลยดึงดึงดึงนิดเดียวนั่นแหละขึ้นได้แล้วเอาละเป็นอิสระแล้วนะ ทีนี้ก็ไปหาแม่ของเธอได้แล้วไป
หมาป่าเริ่มเดินไปที่แม่น้ำแต่มีบางคนตามเข้ามาด้วย
อุ้ยโอ้เฮ้ยเฮ้ยอย่ายุ่งกับฉันสิแล้วก็หยุดตามฉันด้วยจู้ชิวชิวไปไปชิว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 มอมอชิวชิว เอาเดี๋ยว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 อย่าร้องสินี่ฉันไม่ใช่แม่เธอนะเธอถึงต้องไปตามหาแม่เธอไง ก็ได้ก็ได้เธอมากับฉันก็ได้นะบางทีฉันจะสอนให้เธอตกปลาแล้วเราก็ทำกับข้าวด้วยกันฉันรู้ที่เก็บวอลนัทดีๆด้วยนะ เฮ้ยฉันมีความคิดดีๆด้วยทำไมเธอไม่เป็นลูกศิษย์ของฉันล่ะฮะฉันสอนทุกอย่างที่รู้ให้เธอได้นะอย่างเช่นการตกปลาและขโมยไข่และเรื่องร้ายๆด้วยอ่ะโอ้เราต้องเป็นทีมที่ดีแน่เลย <laughs> ฮ่าจริงไหมคิดงั้นป่ะ จะไม่มีใครหยุดเราได้อะเบ่งกล้ามโชว์กันทริคก็คือความอดทนเธอจะต้องรอให้ได้ นี่มันแค่เริ่มต้นเองนะเฮ้ย เดี๋ยว เธอจะทำอะไรอ่ะ อุ๊บ โอ้เฮ้ย เธอนี่เจ๋งสุดๆไปเลย ทีนี้ก็ถึงเวลาตามล่าไข่กันแล้วล่ะ นี่การซ่อนตัวมันต้องใช้เทคนิค เธอควรจะเขย่งเท้าแบบนี้นะ
ลูกวัวพยายามเลียนแบบหมาป่าแต่ก็สะดุดล้ม
เอา โอ้ไม่นะเธอจะโดนจับได้ฉันต้องช่วยเธอโดยเร็ว
ดูสิเธอน่ารักขนาดไหนเธออยากได้ไข่ใช่ไหมรับไปสิ
เฮ้ย เก่งมากเลยยายหนู ทีนี้ฉันจะสอนเธอให้เป็นยอดหมาป่าก่อนอื่นเธอจะต้องหอน บ ไม่ใช่หมอดินี่บู ก็เกือบจะได้แล้วนะลองดูใหม่นะ บู สงสัยจะต้องฝึกซ้อมเพิ่มหน่อยละ
หมาป่าดูแลลูกวัวเขาอาบน้ำให้อาหารอ่านนิทานก่อนนอนให้ฟังด้วยแต่ลูกวัวก็ยังไม่มีความสุข
นี่เธอเป็นอะไรเหรอฮะ ไปกันไปก่อเรื่องกันจะได้สดชื่นขึ้นนะ
หมาป่าและลูกวัวเดินทางไปที่ไร่
ว่าไงหมาป่าสบายดีไหม
ฉันสบายดีสไตลิสต์ตอนนี้เราจะไปแกล้งช้างกันนะ
เฮ้ยคนสวยนี่ใครกันนะ
อ๋อเธอน่ะเป็นลูกศิษย์คนใหม่ของฉันเองล่ะชื่อของเธอก็คือ ชื่อมอ
ฮะมอเหรอเธอเป็นอะไรอะ
ฉันไม่รู้หรอกนะสไตลิสต์ฉันอาบน้ำให้เธอจัดเตียงอุ่นๆให้เธอนอนแล้วถึงขนาดทำซุปปลาอร่อยๆให้กินด้วย
ซุปปลาเหรอแต่เธอเป็นลูกวัวนะ
อ้าว แล้วไงเหรอฮะ
ลูกวัวน่ะกินหญ้ากับฟาง
อะไรนะเฮ้ยฉันไม่มีทางให้ลูกศิษย์ของฉันกินอะไรแบบนั้น
นายน่ะเคยพาเธอไปวิ่งบ้างหรือเปล่า
แล้วเธอจะวิ่งทำไมกันไม่มีใครตามล่าเธอนี่นาจริงไหม
คือวัวชอบกินหญ้าแล้วก็วิ่งในทุ่งกว้าง
ไม่หรอกน่าเธอชอบตกปลากับฉันต่างหากล่ะ
แน่ใจเหรอ แต่เธอดูไม่มีความสุขเลย
เฮ้ยนี่อย่ายุ่งกับบอเลยนะฉันดูแลเธอดีสุดๆเลย อันนี้ จุ๊บจุ๊บวับนี่
หมาป่าฉันว่าเธอคงคิดถึงแม่อะ
แม่อย่างนั้นเหรอฮะฉันจะเป็นแม่ที่ดีให้กับเธอเอง
เราต้องพาเธอไปโรงนาแล้วก็หาว่าเธอมาจากไหนนะหมาป่า
อะไรนะเธอจะเอามอไปจากฉันอย่างนั้นเหรอรอไปอีกล้านปีเถอะนะไม่มีทาง
ไม่เอานะหมาป่าอยากเห็นเธอไม่มีความสุขหรือไง
ฉันจะหาหญ้าและฟางให้เธอกินเยอะๆแล้วพาไปที่ทุ่งหญ้าด้วยก็ได้ไปวิ่งให้สนุกไปเลย
โธ่หมาป่า
ก็ได้ไปที่โรงนากันก็ได้ ฉันอยากให้เธอมีความสุขนะจริงๆนะ
โม ตอนเธอตกลงไปในหลุมฉันไปหาคนมาช่วยตอนฉันกลับไปเธอก็หายไปแล้วขอบคุณมากนะที่พาลูกสาวของฉันมาคืนน่ะ
นี่เดี๋ยวก่อนนะ บอกหน่อยสิพวกวัวกินอะไร
คือ
อ่าฮะเธอไม่ใช่วัว
หมายความว่ายังไงหมาป่าเธอเป็นวัว ไม่ต้องห่วงพวกเธออยู่ไร่ใกล้ๆนี่เองนายไปหาเธอได้ตลอดเวลาไม่ต้องห่วงหรอกนะ
แน่นอนไปเยี่ยมเราได้ตลอดเลยพวกนายไปเล่นด้วยกันก็ได้นะ
มา
งั้นไว้เจอกันนะยายหนูของฉัน
เออ
เฮ้ยเด็กที่โตเร็วจังเลยอ่ะ